ตอนแรกดีแล้ว ตอนแรกดีแล้ว
สวัสดีครับผม Junior Clip Ha ครับผมวันนี้ครับผมได้รับคำท้ามาจาก ชาแนล Cartoon Waranya ครับผมน้องก็ท้าผมมาว่าให้วิ่งแข่งกับเพื่อนสนิทครับผมแต่ว่า เอ่อผมเพื่อนผมไม่ว่างเนาะผมก็จะเปลี่ยนเป็นวิดพื้นครับผมวิดพื้นสิบครั้งให้ได้ภายในสิบวิครับผมแล้วผมก็จะทำคนเดียวนะผมถ้าผมทำไม่ทันผมก็จะมีของลงโทษครับผม นี่ครับ พริกขี้หนูครับผม กินเลยครับสองเม็ดครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับผม โอเคครับ เริ่มแล้วครับผม
หมดเวลาแล้ว
เอาไปแล้วเหรอเฮ้ยทำไงอ่ะ
กินพริกไง
กูต้องกินพริกกูต้องกินพริกใช่ไหม
กินไปดิ
ไอ้ ไอ้ ไปดูก่อนโอเคถือว่าผมทำไม่สำเร็จ ผมก็ต้องกินครับ
เคี้ยวให้หมดด้วย
ตอนแรกดีแล้ว ตอนแรกดีแล้ว ตอนแรกดีแล้วเนาะ
นี่คือสภาพของคนใกล้ตายแล้วนะครับเดี๋ยวกินหน้า
ก็มันมีคนท้ามาครับน้อง Cartoon Waranya ครับโอ้โหบอกเลยครับเผ็ดตั้งแต่ชาตินี้ยันชาติหน้าครับผมโคตรเผ็ด
โง่ โง่ครับโง่
สุดยอดเลยครับคำท้าเนี่ยโอ้โหอย่าทำตามนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับคำท้าวันนี้ก็ เอาจบเพลงนี้นะครับผมสวัสดีครับ